สวัสดีค่ะอาจารย์กบค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
ค่ะอุ๊ยเสียงดังมากเดี๋ยวก่อนขอรีอ่ะ
ครับ พูดไกลไป
ค่ะวันนี้เราเราพูดกันถึงหนังสือเราพูดกันถึงหนังเราพูดถึงละครเราพูดถึงหลายเรื่องเลยวันนี้อาจารย์กบจะพูดเรื่องอะไรคะ
อ่า
ทุกเรื่องที่ว่ามา
อยากจะพูด ละครละครเกาหลีที่กำลังฮิตมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เรื่องอะไรอ่ะยูอูยองอูใช่ไหม
อ่าอาจารย์ดูยังคะ
ที่เป็น ที่เป็นอะไรนะเป็นเด็กเออเป็นคนเป็นเด็กออทิสติกแล้วก็
ค่ะ
เอ่อมีอาชีพเป็นทนายความใช่ไหม
อ่า
คืออย่างนี้มันมันสืบเนื่องจากว่า ได้ไปดูละครสั้นของไทย
ค่ะ
พี บี เอสก่อน
ของไทยเออ
นะ เออของไทยก่อนที่เป็นเรื่องมนุษย์แม่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวแม่เนี่ยเป็นเป็นเป็นออทิสติกแล้วก็เลี้ยงลูกมาจนโตอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
ก็เป็นละครสั้นอยู่สองตอน
ค่ะ
เออก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ประทับใจเนาะในแง่ว่าเขาเขาไม่ได้แสดงให้เห็นเขาไม่ได้แสดงเอออะไรอะ
อ่า คือไม่ได้บอกว่าคนที่อืมไม่ได้บอกว่าคนที่มีอาการนี้เนี่ยเป็นโรคหรือเป็นอะไรที่น่าสงสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ดราม่าจนแบบว่า เออ จะ เออใช่ มัน คือคือเขาก็อยู่อยู่รอดปลอดภัยในสังคมใช่ไหม
อืม
ด้วยด้วยด้วยตัวเขาเองด้วยด้วยปัจจัยแวดล้อมที่ช่วยเขาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆเราก็นึกไปถึงเรื่องที่อะไรนะเอาของไทยนะ
อืม อ่า
เอ่อเรื่อง
ก่อนหน้านั้นก็มีอืม
ก่อนหน้านั้นก็มีที่ต่อต่อธนภพเล่นน่ะเป็น
ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่คนเล่นคนเออเล่นแบดอะ
อื
เล่น
มอืมอืม
ตีแบดเออใช่ไหมเออ เอ่ออันนั้นก็ก็ทำให้เราเห็นว่าอันนั้นเป็นออทิสติกค่อนข้างค่อนข้างแรงอารมณ์แรงมากใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาก็อยู่รอดอยู่รอดปลอดภัยได้ตรงที่ครอบครัวใช่ไหมมีน้องมีแม่มีแม่สองแม่เนี่ยช่วยกันประคองนะให้เขาอยู่ได้ทีนี้
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็พี่อุ้ยก็แนะนำว่าเอ้ยตอนนี้มันมีอูยองอูนะ
อืม
มาทีนี้ก็ลองก็ดูไปละดูจบไปละดู
อืมดูจบเลยเหรอคะสองวัน
ดูจนจบ ตัดมาสองวันแล้วก็ดูดู
ใช้เวลาสองวันเท่านั้น <chuckles>
ใช่สองวันเท่านั้นไม่ทำอะไรเลยและ
โอ้โห
และ และดูย้อนด้วยดูย้อนดูซ้ำ
อ่า
ตอนเออนะ
ค่ะ
เออก็มีประเด็นพูดเยอะมากนะ
ค่ะ
ยองอูเนี่ย
อ่ะ
คือคือเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเขาเขาเขาทำดีกว่าของไทยหรือไทยดีกว่าของเขาไม่นะ
อืมอืม อืม
คือคือกบว่ากบมองว่า ไอ้หนังหรือละครที่มันเกี่ยวกับเด็กพิเศษเนี่ยเออใช้คำว่าพิเศษเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มัน มันมักจะออกมาในเชิงบวก
อ่า
เออออกมาในอารมณ์บวกอะเชิงบวก
อืมอืมใช่ใช่
เออไม่ เออจะพยายามนำเสนอ ให้ให้สังคมเขาให้สังคมเราเนี่ยตระหนักว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ ไม่ได้พิการนะเขาอยู่
ค่ะใช่
ได้
ๆอืม
นะ เออเขาอยู่รอดปลอดภัยของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมเขาอยู่ได้ เพียงแต่เราต้องเข้าใจเขาหน่อย
ใช่ ต้องเข้าใจเขานะ
อืม อืม
คือคือเขาไม่เข้าใจเราอยู่แล้วนะ
<laughs>
เราเราเข้าใจเขา
ค่ะ
ตอนนี้แต่ประเด็นของอูยองอูเนี่ย
ค่ะ
มันละเอียดมันมันมีด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ยาวถึงสิบหกตอนเนี่ย
อาๆ อืมอืม
มันเลยมีมีรายละเอียดเยอะมากนะ
ค่ะ
เยอะมากถ้าถ้าดูจากของไทยเนี่ยมันอ่ะละครสั้นสองตอนละครสั้นหกตอน
อา อืม
มันก็เล่นเป็นประเด็นเดียวแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเสนอประเด็นหนึ่งที่มันชัดขึ้นมาเลยคือเรื่องครอบครัว
อา
กับ ที่จะดูแลเด็กออทิสติกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือมันใหญ่กว่าระดับครอบครัวคือคือมันก็เล่นระดับครอบครัวเนาะเรื่องที่พ่อพ่อเลี้ยง
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือมีทุกเรื่องเลยเนาะ <chuckles> มีทุกเรื่องมาแตะอืม
มัน ประเด็นที่คือคือดูแล้วก็ยิ่งเฮ้ยอะไรของมันวะมันเล่น
อืม
ทุกประเด็นเลยอะนะ
ค่ะ
ทีนี้จะเริ่มต้นตรงนี้กันว่าแบบ ชื่อ บอกว่าชื่อยองอูเนี่ยน่าสนใจ
อืมอืม
คือคือเขาจะพูด นางเอกจะพูดซ้ำตลอดใช่ไหมว่าเขาจะแนะนำตัวเขาซ้ำๆใช่ไหมนะว่าชื่อเขาเนี่ยอ่านกลับกัน
ใช่ ใช่ อืมอ่าน
ก็เป็นอูยองอูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คืออย่างนี้ได้เช็คกับเอ่ออาจารย์เกาหลีและอาจารย์ที่เขาสอนภาษาเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็เขียนตัวจีนมาให้เขาบอกว่า ชื่อ ชื่อคนเกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคนโบราณตั้งเนี่ยมักจะอิงกับตัวภาษาจีน มักมักจะอิงตัวภาษาจีนและชื่อเนี่ยเออก็เขียนมาเป็นตัวจีนได้ด้วยตัวฮันจาเขาเรียกว่าตัวฮันจาตัวถ้าถ้าญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าคันจิ
อืม ค่ะค่ะ อืมอืม
คันจิหรือคันจาหรือตัวภาษาจีนนี่แหละนะตัวอักษรจีน
ค่ะ
อ่าตัวอูตัวแรกเนี่ยมันเป็นแซ่มันเป็นแซ่เขาอะ
ค่ะใช่เป็นนามสกุลอืม
เหมือน อ่าเป็นนามสกุลเหมือน
อืม
ที่ที่เราจะได้ยินว่าเกาหลีคนเกาหลีก็จะมีแซ่คิมแซ่
อา อืม พัก
คิมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือคำว่าจีนคำว่าจีนที่แปลว่าทองตอนนี้อันเนี้ยอูตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นนามสกุลละเป็นแซ่เขา
<chuckles> อา ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้ที่น่าสนใจคือตัวชื่อ
อืม
ยองอู
ค่ะ
อ่ามันมีอยู่ซีนซีนแรกเลยตอนแรกเลย
ค่ะ
นางเอกแปลชื่อตัวเอง off scene มีเสียง off scene แล้วแปลว่าแปลชื่อตัวเองว่ายองเนี่ยแปลว่าดอกไม้
อืม
อูเนี่ยแปลว่าโชคนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชื่อเขาเนี่ยจะแปลว่าสิ่งที่นำโชค อันงดงาม
อืม
ราวดอกไม้เหมือนดอก
อืม
แล้วก็มันมีอีกประโยคหนึ่งต่อมาว่า แต่ชื่อชื่อเนี้ยมันก็แปลว่ายองแปลว่าฉลาดก็ได้อูก็แปลว่าโง่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นฉันก็เป็นทั้ง
ค่ะ เออ ๆ
ฉลาดและโง่อยู่ในตัวคนเดียว
อืมอืมอืม
ประมาณนี้ ก็ด้วยความที่เราเล่นภาษาใช่ไหมก็สะดุด
ค่ะค่ะอืมอืม
มันไม่ได้รู้ภาษาเกาหลีหรอกว่า
ๆ
สะดุดว่า
ใช่
เราแน่ใจว่าเขาไม่แปลซับผิดแน่
ค่ะ
ก็เลยเขียนก็เลยโทรไปถาม
อ๋อ
เอออาจารย์ที่สอนเกาหลี
ค่ะ
เขาก็เขียนตัวจีนมาให้
อือฮึ
คือตัวจีนตัวนี้สองตัวเนี้ยเอ่อถ้าแปลปกติคือชื่อชื่อคนปกติมันต้องเป็นชื่อที่ดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไอ้ยองอูเนี่ยมันตัวจีนเนี่ยมันคืออิงหวี
อื
อิงหวีเนี่ยอิงตัวเนี้ยมันแปลว่าดอกไม้ก็ได้
มๆ ค่ะ
แปลว่า ยอดเยี่ยมก็ได้
อา
เออก็อ่าอย่างมันไปใช้อย่างภาษาจีนใช้ว่าอิงสงเนี่ยคือวีรบุรุษคือความกล้า
ค่ะ อืม
คือความกล้าความยอดเยี่ยมความเลิศแล้วก็แปลว่าดอกไม้ได้ด้วยแสดงว่ามันเป็นคำพ้องความหมายไอ้ไม่ใช่เป็นคำหลายความหมายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
อันนี้ไอ้ตัวอูตัวตัวที่สามเนี่ยตัวตัวชื่อเขาเนี่ยอูเนี่ย
ค่ะ
อ่าเขียนอย่างหนึ่งเขียนเนี่ยเขียนคล้ายๆกับอีกตัวหนึ่งแต่ออกเสียงเดียวกันเลยนะมันคำพ้อง
อืม
ตัวชื่อของยองอูเนี่ยมันแปลว่าความสุข
ค่ะ
แปลว่าโชคดีแปลว่าพร
อา อา
เพราะฉะนั้นที่ในซับเนี่ยแปลว่าเอ่ออะไรนะยองแปลว่าดอกไม้
อา
อูแปลว่าโชคเนี่ยถูกแล้ว
ค่ะ อื
แล้วเผอิญเผอิญไอ้ไอ้ตัวสุดท้ายไอ้อูตัวสุดท้ายเนี่ยมันไปเขียนเป็นตัวจีนได้อีกตัวหนึ่ง
มอืม ค่ะ
คล้ายกันมากเปลี่ยนแค่ตัวหมวดของมันนะ
อืม
ตัวตัวหมวดของมันเนี่ยมันจะแปลว่าโง่
อืม
แปลว่าโง่ทันทีเลย
อืมอืม
มันจะโง่เขลาเบาปัญญานะมันอ่านว่าหวีหวีเหมือนกันเลยออกเสียงเหมือนกันเลยจีนก็ออกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เออ
เกาหลีก็ออกเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นชื่อเนี่ยมันมีความไอรอนิกอยู่อ่ะที่คือคนตั้งเก่งมาก
เออๆ เก่งมากจริง
คนตั้งต้องบอก
ๆ ยอม
จริงๆยอมยอมจริงๆว่าแบบ
แต่คนแปล อุ๊ย อุ๊ยว่าเก่งมากเหมือนกันนะ ไอ้ที่คำสร้อยเขาบอกว่า
อ่ะ
เขาจะแนะนำชื่อตัวเองว่า
ใช่ใช่
ชื่อเนี้ยอ่านจากหน้าไปหลังเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็อย่างเช่น
หน้าหน้าไปหลังเนี่ย
คำอะไรแบบมาตาแบบกนกบวบอะไรของมันเนี่ย
ใช่ ไอ้กระโดดบวก
<chuckles>
ตอนนี้แต่ตรงนั้นไม่รู้ตรงนั้นไม่รู้ไม่ได้เช็คแต่ว่า
คือเก่งไง
ไอ้ไอ้ตรงศาสตร์ตัวเนี้ยเออซึ่งแค่ไอ้สองไอ้สองคำตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นการตั้งชื่อที่ไอรอน
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม
คือคนคือมันก็แสดงความเป็นเด็กออทิสติก
ค่ะ ใช่
ที่มันแบบทั้งฉลาดแล้วก็มีความ
อืม อืม
เตอร์ต้า
อืม
คือคืออูตัวเนี้ยอีกความหมายหนึ่งที่แปลว่าโง่เนี่ยมันมันรวมกิริยาอาการของความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้าของความปลื้มของความ
ค่ะ อา
อะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำอ่ะ
ค่ะ
มึกอับอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็อันประเด็นที่หนึ่งก็ผมก็คิดว่าในฐานะที่เป็นคนสนใจภาษาก็อ่ะ
ค่ะ
ลองเช็คดูก็แบบเออเนาะพอเรารู้ภาษารู้ตัวจีนของเขาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
กับกับที่มันไปใช้ในภาษาเกาหลีเนี่ย
เออ
มันก็เลยแบบเออ เราตั้งชื่อเก่งๆนะ
อืม อืมอืม
อันนี้อันหนึ่ง แล้วไอ้บริษัทไอ้สำนักทนายความที่เขาไปทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ฮันบาดาเนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ในเว็บเขาก็จะแปลกันแล้วล่ะว่าแบบว่าท้องทะเลที่ลึก
อา อาใช่
แต่กว้าง
ๆ
เพราะฉะนั้นนางเอกจะสมมติตัวเองว่าจะเปรียบตัวเองว่าเป็น
เป็นวาฬ
เป็นวาฬ
<chuckles>
วาฬที่แบบเธอก็อยู่เนี่ยก็มาอยู่ในบริษัทที่เธอเป็นอะไรที่ที่เธอก็เหมือนแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้เพราะงั้นทุกอย่างมันเหมือนแบบจัดวาง
อืม
เรียกว่าอะไรดีวะคือกำหนดมาอย่างสวยงามสอดคล้องกัน
คือเข้าใจแบบว่าเอาอันนี้มาผูกกับอันนี้ แล้ว สตั้งให้เป็นแบบนี้
เออ
แบบลึกซึ้งเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่
แบบ อืม
ใช่ใช่วันนี้อาการของคนออทิสติกเนี่ย
ค่ะ
เอ็กดูแล้วมันก็คือจริงๆในในชีวิตจริงของกบแบบกบก็เจอออทิสติก
ค่ะใช่ ๆ อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่า
เคยเลิกครับ
ยังมีนักศึกษาที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ย ก็มีอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ?
เออ มีมีแบบนี้แหละสามโอ้ยปีละสามสี่คนใน
ค่ะ อื ม
ในคณะมนุษย์ก็รับมือกันไป
ค่ะค่ะ
อ่ามันก็จะมีคล้ายๆกัน
ค่ะ
คือจริงๆก็จะมีตั้งแต่ออทิสติกที่แบบระดับหนึ่งที่แบบว่าเธอไม่สัมพันธ์กับใครเลย
อืม
กับระดับสองที่เธอเธอก็พอจะเข้ากับสังคมได้
ค่ะ
และระดับสามนี่คืออัจฉริยะคือ
อืม
คือเธอเก่งอ่ะเธอเก่งจากด้านด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยองอูเนี่ยน่าก็บอกน่าจะเป็นอันที่หนึ่งนี่แหละนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คือเธอมีความพิเศษคือมีความอัจฉริยะเหมือนเบรนแมน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนใช่ไหมเหมือนเบรนแมนที่เธอแบบจำทุกอย่างได้หรือหรือหนังเกาหลีเออที่อะไรนะเป็นหมอใช่ไหม
อาใช่ หมอค่ะ Good Doctor เออ
หมอ เออใช่มันก็คือคือคือจำรายละเอียดจำ
อืม
ผมอ่านหนังสือมองแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเธอจะจำได้ทุกอย่างใช่ไหม
จำได้เออ
เออที่จำที่อยู่ที่แบบว่าในในหนังของยองอูที่แบบเธอเธอแค่เห็นแป๊บเดียวแต่ที่คนก็ไม่สังเกตอ่ะแต่เธอสามารถบอกว่าที่อยู่นี้คือที่อยู่อะไรอะไรอะไร
<chuckles> อืมๆ อา อื มๆ
ในเราแบบเวอร์กันมันหมดเนี่ย
ค่ะ
คือคือลักษณะของออทิสติกแบบแบบเนี้ย
อืม
คือเขาอัจฉริยะแต่ว่ามันจะมีอาการร่วมกันก็คืออะไรนะเธอก็จะไม่สัมพันธ์กับผู้คนใช่ไหม
อา
เธอจะแปลกอ่ะเขาจะใช้คำว่าตอนสุดท้ายก็จะใช้ว่าแปลกและแตกต่างก็คือ
ค่ะ
เธอจะแปลกไปหมดเธอจะแบบเอ่อจะไม่ชอบให้ใครมาสัมผัสตัว
อืม
ทำอะไรซ้ำๆเนาะ
อืม อืม
ทำอะไรซ้ำกินอยู่อย่างเดียว
กินอย่างเดียว <chuckles> เออ
โอ้
กินอย่างอื่นไม่ได้เลย
ก็ไม่เข้าใจกันเธออยู่กับฉันไม่ได้แน่ก็จะกินอย่าง
<chuckles> เออแล้วในชีวิตจริงอาจารย์
ก็ ใช่ไหม
อาจารย์เจอนักศึกษาที่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้จริง ๆ ไหมคะอาจารย์คะ?
ถ้าเป็นเป็นเป็นก็คือจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย
อืม อืม
แต่เขาจะไม่ไม่มองหน้าใครเออไอ้การไม่มองหน้าใคร
ค่ะใช่ ๆเขาเขาไม่สบตาใคร อืม
ไม่ตบตาใครเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่ก็อารมณ์แต่ว่าจะอารมณ์แรง
อืม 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 อา
เพราะที่เคยเจอนะมันจะมีทั้งนิ่งกับอารมณ์แรง
ค่ะ อาๆ
ก็อารมณ์แรงนี่น่ากลัวมากเธอจะ
ค่ะ
สามารถล้มโต๊ะได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อื ม ๆ
กับอีกประเภทหนึ่งที่ฉลาดมากก็เจอนะอย่าง
ค่ะ
เออไปเล่าให้พี่อุ้ยฟังว่าแบบที่เธอแฮกข้อมูลชาวบ้านเขาได้
ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้โฮ อันนี้ฉลาดแบบน่ากลัวเลยนะ <chuckles>
อันนี้คือเธอไปแฮกแฮกข้อมูลในในคอมใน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 อินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปแก้เกรดตัวเองอย่างเงี้ยอันนี้
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮ
คือน่ากลัวมากทุกคนสยองเธอมากอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อืม
ก็กลับมาที่เอ่อนางเอกเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเขามีมีลักษณะร่วมของความเป็นออทิสออทิสติกสูง
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยถามถามไปยังคณบดีนิติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มหาลัยเอเชียอาคเนย์เนาะรู้จักกันก็บอกว่าเอ้ยอาจารย์ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมีออทิสติกที่มาทำนะทำทำอาชีพเป็นทนายความ
ค่ะ อืมอืม
ว่าความได้จริงไหม
อืม
เขาบอกมันยาก
อืม
ยากมาก
ใช่ๆ
ต่อให้เรียนเก่งยังไงก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คือคือคือการว่าความมันไม่ใช่แบบเหมือนในละครอ่ะเหมือนในหนัง
เออมันมันไม่ใช่แค่จำตัวบทกฎหมายได้อาจารย์
เออ ใช่ คือคือโอ้โหมันต้องโต้ตอบมันต้องตอบโต้โต้ตอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณซึ่ง
อืม
ซึ่ง
อันเนี้ยเขาน่าจะทำไม่ได้
เอ่อคนที่
อา
ทำไม่ได้หรอกแต่ว่าโอเคนี่ก็คือหนังนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นของหนังคราวนี้กลับมาที่ว่าเอ้ยแล้วหนังเรื่องนี้มันมันมันยังไงมันสื่อยังไงผมคิดว่าสมมติเราตัดโลกของความเป็นจริงออกเนี่ยนะ
อืมอืม ค่ะ
เราดูแต่โลกสมมุติตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาเล่นอะไรที่เยอะมากเล่นประเด็นเยอะมากเลยนะ
อืม
หนึ่งความแปลกแตกต่าง
ค่ะ
คือเขาทุกคนต้องประคองเขาอะต้อง
อา ๆใช่
ให้เทียมให้เขาต้องเข้าใจเขาอะ
เออ
ตั้งแต่พ่อพ่อที่บอกว่าโอ้เธอฉันฉันเป็นพ่อที่เหงาที่สุดนะ
อื ม ๆ
คือคือฉากนั้นฉากที่แบบ
ต้องเข้าใจ เออ
โอ้พ่อล้มลงแล้วแบบขณะที่ลูกลูกฉันก็ต่อเลโก้แล้วก็ไม่สนใจ
อืมไม่สนใจด้วย <chuckles>
โอ้ไม่สนใจด้วยแล้วก็
อืม
พ่อก็ร้องไห้แล้วแบบ
อืม
เป็นพ่อที่เหงามากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
พระเอกก็น้อยใจ
อืม
แบบแบบบทเธอปิ้งงานของเธอแล้วเธอพูดเสร็จแล้วเธอก็ไป
<chuckles> ใช่
ฉันชอบมากเลยอีอีตอนที่พูดเสร็จแล้วฉันไปเลยเนี่ย
<chuckles>
คือแต่ออทิสติกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ
อือ ฮึๆค่ะ
เป็นตาฉันนี่แล้วฉันก็ลุกเลย
ค่ะ
ฉันไม่สนใจว่า
อืม
จะรู้สึกไงกับฉัน
ใช่ ๆ เพราะเขาไม่ ร ไม่รับรู้เรื่องความรู้สึกของคนอื่นเนาะอืม
ไม่รับรู้เรื่องคนอื่นอ่าเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับเขาความแปลกแตกต่าง
ค่ะ
ที่จะอยู่กับเขาเนี่ยต้องเข้าใจเขามากๆทีนี้มันมีแต่ว่านางเอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีความเข้าใจตัวเขานะที่ฉากสุดท้ายที่เขาพูดกับแม่เขาใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
พูดกับแม่จริงของเขาอะเลยก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นวาฬที่ชื่ออะไรนะ
เออ
เอ่อ
อะไรไม่รู้โอ๊ยหวานเยอะเหลือเกิน
นานาวา นาวาวที่ที่นาวาน
อืม
นาวานที่บอกว่าเออเขาหลง
อา
ไอ้วาน เออหลงเข้าไปอยู่ในวาฬเมเมเมลูด้า
ๆ ค่ะ
แล้วก็เมลูก้าตัวที่เมลูก้า
เบลูกา อืม
เออแล้วเออมันก็อยู่ท่ามกลางความแตกต่าง
อืม
และไอ้วาฬเมเมลูก้าก็ไม่ชอบด้วยนะไม่ชอบด้วยนะ
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเขาก็บอกเขาเนี่ยมีความแปลกและแตกต่างเหมือนไอ้วาฬวาฬนางวาฬ
Naval เออ
เออนาเวลเนี่ยแล้วก็แต่เขามีค่าแล้วก็งดงามอันนี้แปลจากตอนนี้เอามาจากซับเลยนะว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ถ้าเราเชื่อว่าซับก็แปลถูกเนี่ยก็คือเขา มั่นใจในตัวเองนะว่าเขาว่ามีคุณค่าแสดงว่า
อืม
เรื่องนี้เขาพยายามจะบอกว่า นางเอกเนี่ยต่อให้เป็นออทิสติกแต่เขาก็เรียนรู้ไปกับการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นการบอกบอกคนปกติอย่างเราเรานะ
อา อา
การทำงานมันก็คือการขัดเกลาตัวเอง
ใช่ๆ
ที่จะ ทำให้เรามีค่าเกิดมาแล้วค่าของคนมันอยู่ตรงไหนอ่ะก็คือ
อืม อืม
การทำงานนี่แหละใช่ไหมการเรียนรู้จากการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวละครตัวอื่นๆมันก็ทำให้เราเห็นนะอย่างเช่น
อือฮึ
ภาวะผู้นำอย่างเงี้ยใช่ไหมภาวะผู้นำ
อืม ค่ะ
ของของอะไรของที่
หัวหน้า อืม
เออหัวหน้าสองคนที่เหมือนกันเออตรงกันข้ามกัน
อื ม ๆ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งประเด็นคุณธรรมเนี่ยเออบอกว่า
อืม
เกาหลีเรื่องนี้เล่นกับประเด็นคุณธรรมเยอะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เล่นเรื่องความสำนึกผิด
ใช่
อย่างอย่างน้องน้องชายเนี่ย
อา
เขาก็ถามในบทก็ถามว่าแบบไอ้ยู ยูก็รู้ยูยูยูก็รู้ว่าเดี๋ยวยูต้องถูกลงโทษ
อืม อืม
ยูไม่เห็นแล้วยูจะแบบ
ไม่ไม่ต้องสารภาพ เออ
เออแบบเขาบอกก็ผมทำผิดไง
อืม
นะ
อืม
และที่นางเอกไปบอกแม่บอกแม่บอกว่าก็ช่วยช่วยเป็นแม่ที่ดีให้กับน้องเถอะอย่าทำลายอย่าทำลายความเชื่อมั่นของลูกของลูกชายใช่ไหมคือคือมันมันให้ประเด็นเรื่องคุณธรรม
เอ อๆอือฮึ อืม ค่ะ
ที่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยชัดเจนมาก
เออๆ คือถ้าช่วยลูกก็แปลว่าเลี้ยงลูกในทางที่ผิด
มาก
รักลูกในทางที่ผิดใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช่แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเรื่องการศึกษา
อืม ค่ะ
ที่พี่จำตอนนั้นได้ไหมอะตอนที่ที่มี ลูกชาย ของไอ้โรงเรียนกวดวิชาแบบที่ขโมย
อา ๆ ใช
ที่พาเด็กๆอะไปเล่นแล้วบอกว่าจะแจกเด็กอะ
่ๆ อา ๆ ที่มันตั้งชื่อประหลาด
แจก
ๆ อืม ๆ
เออที่แบบว่าอะไรนะพอทีตดดังตดอะไรสักอย่าง
อา
เออแล้วก็ อ่าแต่จะเป็นที่รักของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ก็ อันนี้คือคือสะท้อนให้เห็นการศึกษา
อืม อืม
ที่มันซีเรียสมากที่มันเคร่งเข้มงวดมาก
อืม ค่ะ
โอ้ยเรียนพิเศษอะไรมากขนาดนั้นซึ่งจริงๆจริงๆอันนี้ก็สังคมไทยก็เป็นแบบนี้
<chuckles> แล้วจริง ๆมันเป็นอย่างงั้นไหมอาจารย์ <chuckles> ในบ้านเราก็มีใช่ไหมคะ?
เป็นเป็นเป็น เป็นถ้าเป็นโอ้ยไม่ใช่ก็มีมีมีอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีพวกที่จะสอบหมอเนี่ย
เออ อา ค่ะ
เรียนกันแบบโอ้โห
อืม ๆ เอาแบบเอาเป็นเอาตายเออ
เรียนกันทุกวัน เอาเป็นเอาตายถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือคือมันเด็กไม่ได้เป็นเด็กอะหรือว่า
อืม ๆ
แม้กระทั่งเด็กที่ไม่ได้สอบเข้ามหาลัย
ค่ะ
ก็ เด็กบางคนก็ถูกถูกจับเรียนทั้งทุกอย่างเลย
อาๆๆค่ะ
ทั้งทั้งไหวน้ำเปียโน โอ๊ยเธอชีวิตเธอไม่เป็น
ไม่เป็นเด็กอืมอืม
เธอไม่ผ่านไป โอ้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนปัญหาการศึกษา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
สะท้อน อ่าเรื่องของอะไรอุ้ยเขาเล่นหลายประเด็นสิทธิสตรีก็เล่น
โอ้ใช่แบบว่า คือ คือจับมาแต่ละตอนเนี่ยแบบ
นะ
เก่งมากนะ
มันเรียนเออเก่งแล้วก็
อืม อืม
อนุรักษ์ของหมู่บ้านเก่าเนาะ
ค่ะ เออ มีด้วยอะ <chuckles> แบบนึกไม่ถึงเลยอืม
เก่า มีด้วยแต่ว่า ใช่แล้วก็สิทธิสตรี
ค่ะ
แล้วก็การแข่งขันทางธุรกิจในใน่
ใช ใช
ในในสำนักทนายความเองหรือแม้กระทั่งร้านก๋วยเตี๋ยว
่ อืม ค่ะค่ะ
นะร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันก็ต้องถูกอะไรถูก
เออ ขโมยสูตร
ถูกปิดรับ
ซื้อตัว
เอ่อถูก disrupt ใช่ถูก disrupt จากไอ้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 ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันมากับเทคโนโลยีใช่ไหมของการโปรโมท
อืม ๆ เออ โพรโมต อื
ต่างๆซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเล่นกันหลายหลายประเด็น
ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอคติ ทางเชื้อชาติ
ค่ะ
อย่างสาวสาวเกาหลีเหนือ
ใช่
นะที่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 หมอบอกว่าอ้าว
ใช่
ถ้าแค่จะ save สามีที่มันใช้ความรุนแรงแต่มันเป็นคนเกาหลีใต้
อืม
เกาหลีแท้ๆเนี่ย
อืม
ไอ้ผู้หญิงที่มันมาจากเกาหลีเหนือเนี่ยทำไมจะต้อง
ค่ะ
save เขาด้วย
เออ
คือคือคือนี่มันโหนี่มันเป็นอคติทาง
ใช่
เชื้อชาติมากๆเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันแบบ เราก็เรื่องมันก็ทำให้เราเห็น บทบาทของกฎหมาย
ค่ะ
บทบาทของกฎหมายที่มัน
เออ ๆ
สู้กันระหว่างปะทะกันระหว่าง เอ่ออยู่อยู่จะว่าความให้ให้ลูกลูกความอยู่ชนะ
ค่ะ
โดยไม่สนใจ
อืมอืม
อะไรนะ เอ่อเอ่อประเด็นทางทางสังคม
นั่นน่ะสิ
อะไรอย่างเงี้ยนะหรืออยู่จะว่าความให้กับ
ค่ะ
เอ่ออะไรนะคนที่มัน เสียโอกาสได้โอกาสเนาะ
อืมอืม
อย่างอย่างที่มีมีมีทนายคนผู้หญิงคนหนึ่งอะที่จำได้ไหมที่มันที่มันสู้เพื่อสิทธิสตรี
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆ
แล้วแล้วเขาเปรียบเหมือนกับโลมาแม่แม่น้ำใหญ่
อื ม ๆ <chuckles>
ก็คือคือมันหาไม่ได้แล้วอะ
ค่ะ
หาคนอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เนาะ
อยู่ยังไง
บอกว่าเขาเนียน
อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ใช่ใช่บอกว่าเขาเนียนไปหมดเลยนะ
อืม
คืออันนี้อาจจะอวยอาจจะอวยไปนิดนึงแต่ว่า ผมผมคิดว่าอันนี้เนี่ย เรื่องนี้ถ้าดูทั้งหมดแล้วเนี่ย มันมันเป็นซีรีส์ที่มันมันให้หลายๆประเด็นมาก
ใช่ใช่
นะ
ค่ะ
แต่แต่มันยึดโยงด้วยแกนเรื่องของความแปลกและแตกต่าง
อืมอืม
แปลกและแตกต่าง
อืม
ทุกอย่างอย่างอย่างอะไรอ่ะ เอ่ออะไรนะที่เก็บค่าผ่านทางไปดู
ค่ะเออ
ไปดูในมรดก
มรดกโลก <chuckles> มรดกของ
เออ ก็ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะความขัดแย้งนะ
ค่ะ
ความขัดแย้งที่อะไร เอ่อมันคาบเกี่ยวกับ กับโลกของศาสนากับโลกทางโลก
อืมอืม
โลก
อืม
ทางธรรมกับโลกทาง ทาง
ค่ะ
เอ่อโลกีย โลกียธรรมอ่ะกับ
อืม
กับโลกทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมคือกบก็มองว่าเอ้ยไอ้นี่มันกำลังเล่นเรื่องภาษาธรรมะกับภาษากฎหมาย
เออ
เออคือมันกำลังเล่นอันนี้อยู่และจริงๆแล้วมันก็มีจุดร่วมกันเพราะว่าเจ้าอาวาสก็พูดว่า
ค่ะ
สิ่งที่เห็นไม่ใช่ทุกอย่างเนาะ
อา <chuckles>
อย่าอย่าเคลิ้มไปตามสิ่งที่ตาเห็นแต่ว่า
อืม อืม
ให้ให้คิดถึงแก่นแท้ซึ่งประโยคนี้นางเอกก็จะมาปิ๊งแล้วก็บอกว่าใช่มันทำให้เขาเนี่ยคิดถึงไอ้ไอ้คดีนี้ใช่ไหมว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ๆ
เออมัวมัวแต่ไปเถียงกันเรื่องไหนก็ไม่รู้แต่ประเด็นสำคัญคือถนน
อื มๆลืมแก่นแท้ เออ
เออประเด็นคือถนนแก่นแท้มันคือถนน
ค่ะ ค่ะ
เราถูกหลอกไปด้วยเรื่องอื่นๆถูกเป็นประเด็นด้วยเรื่องอื่นๆนี่กำลังเขากำลังเล่นเรื่องภาษาธรรมะกับภาษากฎหมายที่
อืมอืม อืม ค่ะค่ะ
ที่ถ้าอยู่เรียนรู้ธรรมะเนี่ย
อืม
มันก็เอาไปใช้ในชีวิตจริง
อืม
ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
แล้วก็ มีกฎหมายกับการเมืองอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
คือคือแม่นางเอกก็การเมืองใช่ไหมเธอเล่นการเมือง
อืมอืม
เนี่ย เอ่อเราจะเห็น ความอะไรอ่ะมันซับซ้อนกันมันทับซ้อนกัน
ค่ะ
เอ่อระหว่างระหว่างเลยความรักของเขา
อา
เอ่อไอไอไอที่เขา กับพ่อนางเอกใช่ไหมตั้งแต่ต้นแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เขากับ นางเอกใช่ไหมเออเออแม่แม่กับนางเอกนี่แหละเนาะ
อืม
มันก็ทับซ้อนกันอยู่
ค่ะ
เปิดเผยไม่ได้เนาะแล้วก็มาทับซ้อนกันอีกว่าลูกชายก็ดันมา
อืม เออ <chuckles> ค่ะ
กฎหมาย ขณะที่จังหวะที่ฉันจะต้องแบบกำลังจะแบบไปปฏิญาณตน
อืม อืม ไปรับตำแหน่งค่ะ
มันก็ ใช่ไปไปอันนี้รู้สึกจะแค่สมัครมั้ง
ค่ะ
สมัครตอน
ค่ะ
แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อทางฝั่งเอ่อฮันฮันบาดาเนี่ยตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวประธานเนี่ย
ตัวประธาน
เข้าใจว่าพวกนี้เขาอยู่ในร่วมรุ่นเดียวกันน่าจะเรียน
ใช่ๆใช่
เดียวกันแล้วก็คงมี คงมีเบื้องหลังอะไรกันมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ มันก็แข่งขันกันอยู่ในทีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เอ่อนอกจากเขาจะเล่นประเด็นเรื่องอื่นๆคดีอื่นๆอะไรไปแล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้ตัวแกนหลักของเขาเนี่ย
อืม
ก็คือความสัมพันธ์ของ
อืม
ของแม่นางเอกนางเอกพ่อนางเอก
อืม ค่ะ
และก็ตัวประธาน
ค่ะ
กลุ่มเนี่ยทั้งกลุ่มเลย
อืม
ที่มันเห็นความ เออเป็นเป็นเส้นเรื่องที่มันยึดยึดซีรีส์นี้ทั้งหมด
อืม อืมอืม
เออ ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเขาเขียนบทเก่งเขาเขียนบทเก่ง
อืม อืม
แล้วก็ไม่ดราม่าจนทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันเป็นออทิสติกนี่น่าสงสารเกินอะไรเงี้ยเนาะ
อาๆอาไม่เลย <chuckles> แล้วเห็นพัฒนาการด้วยนะคะ
แล้วก็ ใช่เลย
อาจารย์เขาจะแบบว่า
ได้เห็นพัฒนาการของการต่อสู้
ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้าไปจนกระทั่งสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเหมือนเขาเปลี่ยนไป
หนังเขาก็โตขึ้น
อืม
แล้วก็ที่น่าสนใจคืออารมณ์ขัน
ค่ะ
อารมณ์ขัน มันก็มีแบบอารมณ์ขันพวกตัวประกอบมันก็จะมีอารมณ์ขันใช่ไหมพี่
ใช่ ๆ ๆ
ชอบมากเลยที่เพื่อนนางเอกแบบ เข้าห้องน้ำใช่ไหมปวดท้องเข้าห้องน้ำ
<chuckles>
แบบฉันจะไปลองชุดแต่งงาน
เออ
เป็นโอกาสในชีวิตฉันแล้วเนี่ยปรากฏท้องเสียอ่ะ
<chuckles>
นางเอกก็ก็โทรศัพท์บอกนางเอกแล้วก็มันฮามากตรงที่อะไร
<chuckles> เอากางเกงมาให้ <chuckles>
นางเอก นางเอกที่เอามาให้นี่มันสุดๆจริงๆอันนี้ต้องฝากให้ให้คนที่ยังไม่ได้ไปดูไปดูเดี๋ยวจะ
<chuckles>
spoil มาก คือ
<laughs>
คือฮาแตกมากเลยแบบ
ค่ะ
มันคิดได้ยังไงวะที่ว่าเอาไปเองตัวนี้มา
อืม <chuckles>
มันมันยังไงกางเกงนอนเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่ ๆ
โอ้มันแบบโอ๊ยตายแล้วคือคือมันก็มีอารมณ์ขันของมันเนาะ
มันก็แทรกไปไปได้ตลอดทั้งเรื่องว่ามันทำ
อารมณ์ ไปเออไปได้ตลอดเรื่อง
ไม่ ไม่ประหลาดใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้ดังมาก โอ้ ดังมากจริง ๆ ค่ะอาจารย์
นะ
ค่ะ เป็นกระแสไปทั่วโลก
คือคือ
อืม
เออมันคือไม่มันพอดีอ่ะมันมัน
อืม
มันเป็นเมโลดราม่า
ค่ะ
อ่ะเอ่อขณะเดียวกันมันก็ มันก็เป็นอะไรนะเชิงบวกให้อารมณ์บวกให้อารมณ์เชิงบวกให้กับ
อืมอืม อืม
พลังกับพลังชีวิตให้กับคนดูนะให้ดูว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่าไม่ เราอาจจะไม่ต้องไปคือคือเราไม่ต้อง จะพูดว่าไงดี อยู่ไม่ต้องเข้าใจใน
อา
อยู่อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับออทิสติกเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่หนังเรื่องนี้กำลังจะบอกอยู่ว่า เฮ้ย ทุกคนน่ะมันก็มีความแปลกและแตกต่าง
อืมอืม อืม
ว่ายวนอยู่ในมหาสมุทรเดียวกันนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็ก็เข้าใจกันละกันอยู่ไม่ต้อง
เออ
เอ่อคนปกติที่แวดล้อมเราเนี่ยเขาก็แตกต่างจากเราถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยเราก็อยู่ร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้
ค่ะ อืม อืม อืม
เออซึ่งผมก็คิดว่าคนที่จะเป็นผู้นำอ่ะ ควรควรจะมีอารมณ์ที่
ต้องมีใช่ใช่
มีความคิดอันเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออคือถ้าลูกน้องเธอมาแล้วย้ำคิดย้ำทำอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ทำยังไงคือกบเจอมาหมดแล้วแหละที่
ค่ะ <chuckles>
กบเจอมาหมดแล้วไอ้ย้ำย้ำทำ
อื
มาชี้หน้าตา
ม ๆ ๆ
อะไรต่างๆแล้วผมว่าแบบ
อืม
อ่ะ คือคือดูหนังเรื่องนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำมันนะว่า
ค่ะ
เออที่ผ่านมาเราก็บำเพ็ญบำเพ็ญตบะของเรา
ค่ะ ก็ก็เข้าใจเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้ อะไร เออแล้วเราก็เข้าใจ
อืมๆค่ะ <chuckles> ค่ะ
เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจด้วยเออ ผมว่าหนังเรื่องนี้โอเคมากโอเค
มากอืมค่ะ
เลย เนาะพี่เนาะก็ชวนชวนเชิญชวนดูนะ
ได้ค่ะ
Netflix มันก็ดูกันได้เรื่อยๆอยู่นะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคที่
ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์กบคะ
ครับพี่ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ